I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ในเรื่องของงานเกษตรนะคะ เราได้เรียนถึงการเพาะเมล็ดและการดูแลแปลงเพาะกล้าไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบทดสอบปรนัยกันนะคะ แบบทดสอบปรนัยเนี่ยทำเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะคะ นักเรียน นักเรียนเปิดไปนะคะ ท้ายบทที่สี่นะคะ มันจะมีแบบฝึกหัดอยู่สิบข้อนะคะ นักเรียน นักเรียน ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าต้องการเพาะเมล็ดเพียงเล็กน้อย และเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะ ควรเพาะด้วยวิธีใด ข้อหนึ่ง เพาะในแปลงเพาะ ข้อสอง เพาะในกระบะเพาะ ข้อสาม เพาะในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป นักเรียนตอบได้เลยค่ะ ทีนี้มาเฉลยนะคะ นักเรียน ค่ะ เฉลยก็คือข้อที่สองนะคะ กระบะเพาะเป็นภาชนะที่เคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะ นะคะ ขุดพลิกหน้าดินทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน ทำหลังคาไม่ให้ต้นกล้าถูกแดดตลอดทั้งวัน หว่านเมล็ดในแปลงให้สม่ำเสมอไม่แน่นเกินไป ครูเฉลยนะคะ เฉลยข้อที่สามค่ะ หว่านเมล็ดในแปลงให้สม่ำเสมอไม่แน่นเกินไปนะคะ เหตุผลก็คือพืชไม่มีการแย่งอาหารกันทำให้ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเพาะเมล็ด ข้อหนึ่ง รักษาพันธุ์พืชไม่ให้สูญหาย ข้อสอง ทำให้ขายต้นไม้ได้แพงขึ้น ข้อสาม ทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ คุณครูเฉลยนะคะ คุณครูเฉลยข้อที่สองนะคะ ทำให้ ขายต้นไม้ได้แพงขึ้น เหตุผล การขายต้นไม้ให้ได้ราคาแพงขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาต้นไม้ ให้มีความสวยงามสมบูรณ์นะคะ ไปข้อที่สี่ วิธี ใดเป็นการขุดย้ายต้นกล้าโดยไม่ให้เหี่ยวเฉา หนึ่ง ใช้ช้อนปลูกขุดรากพร้อมดิน สอง ใช้ส้อมพรวนตัก ข้อสาม ใช้มือดึง ครูเฉลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เหตุผลก็คือช้อนปลูกเป็นอุปกรณ์ที่สามารถตักและขุดต้นกล้าได้นะคะ ต่อไปข้อห้า การพรวนดินมีประโยชน์อย่างไร ข้อหนึ่งทำให้ดินร่วนซุยรากพืช รากพืชดูดอาหารได้ดี ข้อสองทำให้ธาตุอาหารในดินเพิ่มขึ้น ข้อสามทำให้น้ำในดินมากขึ้น คุณครูเฉลยนะคะ เฉลยก็คือข้อที่หนึ่ง การพรวนดินเป็นการทำให้ดิน ได้มีการเปลี่ยนหน้าดินนะคะ ต่อไปข้อที่หก การเพาะเมล็ดควรเลือกเมล็ดพันธุ์อย่างไร เมล็ดข้อหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ราคาถูก ข้อสองเมล็ดพันธุ์ที่มีราคาแพง ข้อสามเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี อ่า ตอบนะคะ ข้อที่สามนะคะ การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีทำให้ต้นไม้ที่ปลูก มีคุณภาพดีไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อเจ็ด อุปกรณ์ใด ใช้ในการ ให้น้ำต้นกล้าขนาดเล็ก ข้อหนึ่งบัวรดน้ำ ข้อสองสายยาง ข้อสามถังน้ำ อ่านะคะ คุณครูเฉลยนะคะ เฉลยข้อที่ หนึ่งนะคะ น้ำที่ไหลออกจากบัวรดน้ำจะไม่มีความแรงทำให้ต้นกล้าไม่ ทำให้ต้นกล้าไม่ บอบช้ำนะคะ ไปข้อที่แปด ข้อใดเป็นการดูแลต้นกล้าได้เหมาะสมที่สุด ใส่ปุ๋ยต้นกล้าทุกวัน หมั่นกำจัดวัชพืชเป็นประจำ รดน้ำต้นกล้าสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เฉลยคือข้อสองนะคะ เหตุผลก็คือ วัชพืชคอยแย่งสารอาหารทำต้นไม้ที่เราปลูกเจริญเติบโตได้ ช้านะคะ ข้อเก้า ถ้ามีหญ้าขึ้นที่แปลงเพาะเพาะกล้าของนักเรียนจะทำอย่างไร รดน้ำมากๆให้หญ้าตาย ถอนหญ้าออก ฉีดยาฆ่าหญ้า ตอบข้อที่สองนะคะ ถอนหญ้าออกนะคะ เหตุผลการรดน้ำมากๆ หรือการฉีดต้นหญ้า ฆ่าหญ้า
กินเองชิ้นเดียวในร้าน
จะมีผลกระทบต่อต้นไม้นะคะ
มานั่งรอมัน นิดเดียว
ไปข้อสิบ การดูแลต้นกล้าให้ได้ผลผลิต ปลอดสารพิษควรทำอย่างไร ใช้ยาฆ่าแมลงพ่นทุกวัน ข้อสอง รดน้ำผสมปุ๋ยคอกเป็นประจำ ข้อสาม ใช้สารสกัดจากสมุนไพร ฉีดพ่นเป็นระยะ คุณครูเฉลยนะคะ ใช้ข้อที่สามค่ะ สมุนไพรเป็นยาจากธรรมชาติไม่มีสารตกค้างนะคะ
โอ้พระ
อ่านะคะ คุณครูก็ จบการ ทำแบบฝึกหัดในคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนที่ยังเรียนออนไลน์อยู่ก็ทำในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วค่อยเอามาส่งครูตอนที่นักเรียนมาโรงเรียนนะคะ แต่เพื่อนๆมากันมากแล้วนะคะ นักเรียน